เอาล่ะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะถามคำถามสุภาษิตนะ นักเรียนจะต้องตอบกันด้วยนะจ๊ะ คุณครูจะสุ่มเลขที่ตอบนะ ขอให้ไม่โดนฉันเถอะฉันไม่อยากตอบคำถามนะคำถามแรกนะจ๊ะ ขี่ช้างจับตั๊กแตนมีความหมายถึงอะไร เลขที่2ตอบจ้า <laughs> รอดจนได้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ดูเหมือนว่าฉันจะเคยอ่านมานะอ๋อคุณครูครับ ขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยหมายถึงลงทุนมากแต่ว่าได้ผลนิดเดียวครับผม เก่งมากจ้ะเด็กชายคอปเปอร์ว่าแต่นะ แล้วเด็กชายนีออนเธอเป็นอะไรจ๊ะทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะคุณครูครับ ผมไม่อยากพูดอะพอดีว่าผมกำลังกั้นหายใจอยู่อะไรของนีออนเนี่ยนี่ฉันตัวเหม็นขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอเอาล่ะนักเรียนจ๊ะคำถามถัดไปเนี่ยขวานผ่าซากหมายความว่ายังไงจ๊ะเลขที่ที่จะต้องตอบเลขที่5จ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเลขที่5นี่มันเลขที่ฉันนี่หว่าแบบนี้ฉันก็ต้องตอบอย่างนั้นหรอว่ายังไงจ๊ะเด็กหญิงเจด้าตอบคำถามได้หรือเปล่า คือว่านะคะคุณครูขวานผ่าซากเนี่ยหมายถึงพูดจาตรงๆไม่เกรงใจใครเลยหรือเปล่าคะเก่งมากเลยจ้ะเจด้านี่เธอเนี่ยตอบคำถามครูได้โดยไม่ต้องดูหนังสือเลยอย่างนั้นหรอแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณครูของแบบนี้เนี่ยหนูถนัดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนอย่างนั้นหรอเจด้าก็เลยตอบคำถามถูกนะแล้วว่าแต่นะจ๊ะหนูแอลลี่นี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่านะอ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณครูหนูแค่ได้กลิ่นปลาเน่าลอยมาเท่านั้นเองนะคะนี่อย่าบอกนะว่าแอลลี่ได้กลิ่นปากฉันน่ะมีใครในห้องเรียนได้กลิ่นปลาเน่าไหมจ๊ะครูยังไม่ได้กลิ่นนะไม่เห็นได้กลิ่นเลยค่ะคุณครูแอลลี่เนี่ยน่าจะคิดไปเองละมั้งคะนี่เด็กชายนีออนจ๊ะทำหน้าแบบนั้นเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าไปห้องพยาบาลไหมจ๊ะก็ดีเหมือนกันครับครูผมกำลังจะหายใจไม่ออกแล้วเพราะว่ากั้นหายใจอยู่นะเอาล่ะนักเรียนจ๊ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะจ๊ะทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะตามสบายนะจ๊ะวันนี้ยาฮูชัยโยชัยโยแบบนี้ก็คุยกับเพื่อนได้นะสิใครทำเสร็จแล้วเอามาส่งครูที่หน้าห้องนะจ๊ะแล้วไปพักผ่อนตามสบายได้เลยนะเดี๋ยวคุณครูขอพักก่อนละลาละลา จังหวะนี้แหละเดี๋ยวฉันเนี่ยมาบ้วนปากสักหน่อยละกันนะไหนดูซิเดี๋ยวฉันยิงฟันก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันถึงฟันเหลืองแบบนี้อ่ะเหลืองไม่พอมันยังเขียวด้วยอ่ะโอ้ยบ้วนปากแล้วเนี่ยฟันก็ยังเหลืองอยู่เลยทำไงดีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องหุบยิ้มก่อนไม่งั้นเนี่ยคนอื่นเห็นว่าเราฟันเหลืองกันพอดีข้อนี้ตอบอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปถามเชอรี่ดีกาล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 าเชอรี่เชอรี่ฉันขอถามหน่อยดีข้อนี้ต้องตอบอะไรหรอไหนจ้านีออนเธอสงสัยข้อไหนชินีออนไปถามเชอรี่อีกแล้วโอ้ทำไมบรรยากาศตรงนี้มันถึงหอมหอมจังเลยอ่ะเชอรี่เธอพูดอีกทีนึงสิเธอฟังไม่ชัดหรอนีออนฉันจะถามว่าเธอสงสัยข้อไหนหรออ๋อฉันไม่ได้ฟังไม่ชัดหรอกนะได้ยินเต็มสองหูเลยแต่ว่าที่ฉันอยากให้เธอพูดอีกทีนึงอ่ะเพราะว่าปากเธอหอมหอมยังไงล่ะเชอรี่ จริงเหรอจ๊ะนีออนขอบคุณนะ ฉันน่ะอยากบอกว่าฉันมีเคล็ดลับให้ปากหอมด้วยแหละ นี่เลยลูกอมรสมิ้นท์น่ะกินแล้วทำให้ปากหอมนะ ว้าวจริงเหรอเชอรี่ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกอมมิ้นท์แบบนี้อ่ะกินแล้วทำให้ปากหอมอ่ะว่าแต่นะกินแล้วจะฟันผุด้วยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อ่ะเป็นลูกอมไม่มีน้ำตาลกินแล้วฟันไม่ผุแน่นอนแถมยังปากหอมด้วยอ๋อจริงเหรอเชอรี่งั้นฉันขอกินมั่งได้ไหมอ่ะเธอมีกี่เม็ดอ่ะขอมั่งจีได้สิจ้านีออน อันนี้ฉันให้นะงำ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 อร่อยจังอ่ะเฮ้ยฉันพูดแล้วหอมป่ะหอมมากเลยจ้ะนีออนมามาเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะ โอเคได้เลยเชอรี่เฮ้ยฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ยลูกอมกินแล้วจะปากหอม เอ๊ะดูเหมือนว่าฉันเนี่ยน่าจะมีอยู่เม็ดหนึ่งอยู่ในกระเป๋านะ ขอหาดูหน่อยสิเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเท่านี้ก็เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่านี่คราวนี้แหละ ฉันก็ปากหอมแล้วเดี๋ยวฉันน่ะนะ เอาสมุดหนังสือไปหานีออนดีกว่า นี่นีออนจ้าช่วยฉันทำแบบฝึกหัดหน่อยสิพอดีว่าฉันทำไม่ค่อยเป็นนะจ้าเฮ้ยเจด้านี่ดานไหนข้อไหนเธอทำไม่เป็นน่ะทุกข้อเลยนะจ๊ะนีออนฉันพูดแบบนี้เนี่ยนีออนจะต้องหลงเสน่ห์กลิ่นปากฉันเหมือนกันแน่นอนเลยเดี๋ยวก่อนนะเจด้ากลิ่นอะไรอ่ะนี่มันกลิ่นมิ้นท์น่ะแต่ว่ามันผสมอะไรอีกแล้วอ่ะนี่เธอแปรงฟันมาหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะผิดคาดนี่ฉันอุตส่าห์กินลูกอมแบบเดียวกับเชอรี่แล้วนะปากฉันยังไม่หอมอีกงั้นเหรอคุณครูคะผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำด่วนเลยค่ะผมจะอ้วกแล้วว่ะเธอเป็นอะไรน่ะนีออนรีบไปด่วนเลยนะจ๊ะอย่ามาอ้วกในห้องเรียนล่ะขอบคุณค่ะคุณครูไปก่อนนะแย่ละสินีออนรังเกียจกลิ่นตัวฉันไม่พอยังมารังเกียจกลิ่นปากฉันอีกนะนั่นเจด้านี่นาเจด้าจ้ามาทำแบบฝึกหัดกันไหมเดี๋ยวฉันช่วยนะเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้ฉันไม่มีหน้าไปพูดกับใครแล้วเอาล่ะนักเรียนทุกคนส่งแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วไปพักทานข้าวเที่ยงได้แล้วจ้าอ๋อชัยโยชัยโยจะได้กินข้าวแล้วเฮ้ยในที่สุดเนี่ยก็จบคาบเช้าได้สักทีเฮ้ยแต่ว่านะ ตอนนี้ฉันรู้สึกปวดท้องหน่อยๆแล้วว่ะเดี๋ยวรีบไปเข้าห้องน้ำดีกว่าเจด้ารีบไปไหนของเขากันนะรีบเข้าห้องน้ำรีบเข้าห้องน้ำเฮ้ยเหมือนจะขี้แตกแล้วเนี่ยนี่แอลลี่จ้าเดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะโอเคจ้ะเชอรี่เดี๋ยวฉันรอเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ต้องพกทิชชู่ด้วยนะ เพื่อความสะอาด นี่ทุกคนมีใครเห็นเจด้ามั่งอ่ะหายไปไหนของเขากันนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าเห็นออกมาจากห้องคนแรกอ่ะไม่รู้วิ่งไปไหนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทุกคนมาอยู่ข้างหน้าห้องน้ำพร้อมกันเลยอย่างนั้นเหรอนี่ฉันเพิ่งอึไปนะเนี่ยเอ้ยนี่คอปเปอร์นายตดหรือเปล่าเนี่ยทำไมกลิ่นมันขี้แตกเลยเปล่าซะหน่อยอะนีออนฉันไม่ได้ตดนะและถ้านายไม่ได้ตดแล้วจะเป็นกลิ่นของใครกันเล่าแย่ละสินีออนน่าจะได้กลิ่นที่ฉันอึตะกี้นี้น่ะอ้าวเจด้าเธออยู่นี่เองเหรอแล้วนี่แอลลี่ก็เดินมาเรียกฉันอีกเนี่ยกะว่าจะแอบย่องหนีออกไปซะหน่อยนีออนนั่นไงเจด้าอยู่นั่นน่ะเจด้ารู้ว่ากลิ่นนั่นน่ะมาจากเธอหรือเปล่าอ่ เฮ้ยอะไรอ่ะนีออนเปล่าสักหน่อยไม่ใช่กลิ่นฉันนะเฮ้ยไปดีกว่าฉันไม่อยากอยู่แล้วอ้าวเจด้าจะรีบไปไหนอ่ะเข้าห้องน้ำเสร็จไม่กดส้วมก่อนหรอเฮ้ยแย่ละสิทำไมวันนี้มีแต่เรื่องอับอายทั้งนั้นเลยเสร็จแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวกดส้วมก่อนนะไปล้างมือแป๊บเฮ้ยเจด้าทำไมเข้าห้องน้ำไม่ล้างมือเนี่ยดูดิเชอรี่ยังล้างมือเลยอ่ะล้างมือล้างมือล้างมือเดี๋ยวกดสบู่ก่อนนะโอเคแล้วก็ล้างล้างถูๆให้เรียบร้อยปิดน้ำด้วยแล้วก็ทิชชู่นะเช็ดเช็ดมือสักหน่อยเอาทิ้งถังขยะเลยเชอรี่เนี่ยดูแลรักษาสุขอนามัยดีจริงๆเลยนะฉันว่าวันนี้คงนั่งกินข้าวกับนีออนไม่ได้แล้วแหละไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนรังเกียจแน่เลยอร่อยเนอะนีออนงำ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 วันนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้นเลยอ่ะเชอรี่ดูดิมีนักเก็ตไส้กรอกแล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยย่าโอ้เฟรนช์ฟรายน่ากินจังเลยอ่ะฉันใช้มือหยิบกินเลยได้ไหมเนี่ยนี่ค่ะป้าฉันว่าใช้ช้อนส้อมตักดีกว่านะเพราะว่ามือของเราเนี่ยไปจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะอาจจะสกปรกก็ได้นะก็จริงอย่างที่เธอพูดนะเชอรี่งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยใช้ช้อนส้อมตักละกันงำงำเอ้ยลอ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 ยไส้กรอกของโปรดเอ๊ว่าแต่นะทุกคนเห็นเจด้าบ้างหรือเปล่านะไม่รู้เจด้าไปไหนอะยังไม่มากินข้าวอีกหรออ๋ออย่างเจด้าเนี่ยนะน่าจะกินเสร็จคนแรกแล้วก็เดินไปไหนแล้วละมั้ง อย่างนั้นหรองั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปตามหาเจด้าสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ดมือเช็ดหน้าก่อนโอเค งำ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 อร่อยจังเลยอ่ะดีนะเนี่ยที่วันนี้ฉันมาโรงเรียนถ้าไม่ได้มานะก็อดกินของอร่อยอร่อยแบบนี้เลยทิ้งขยะทิ้งขยะชืบเรียบร้อยแล้วลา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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่เจด้านี่นาว่าแต่ทำไมฟันเจด้าถึงได้เหลืองๆเขียวๆแบบนั้นน่ะงำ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 อร่อยจุงนี้ใช้มือกินเลยงำงำกินต่อด้วยไส้กรอกงำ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 โอ้เจด้าจ้าคือว่าฉันมีเรื่องจะถามหน่อยนะจ๊ะเสียงใครอะเหมือนเสียงเชอรี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เชอรี่นี่นะมาทำอะไรตรงนี้อ่ะคือว่าฟันของเธอน่ะไปทำอะไรมาหรอทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะเฮ้ยแย่ละสิเผลอให้เชอรี่เนี่ยเห็นฟันอันแสนสกปรกของฉันได้อ่ะแบบนี้จะเอาไปพูดกับนีออนหรือเปล่าอ่ะทำยังไงดีทำยังไงดีนี่เชอรี่ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันเลยนะมันเป็นเทรนด์แฟชั่นใหม่เธอไม่รู้จักอย่างนั้นหรอเฮ้ยแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วฉันว่านะเอาของกินรีบกินให้หมดก่อนดีกว่าแต่ว่านะของกินมันตกอ่ะเฮ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะหยิบกินเลยละกันงำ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 แล้วก็ตามด้วยน้ำนี่เชอรี่นะเชอรี่บังอาจมาแอบดูฉันกินข้าวได้คือว่านะเจด้าเฟรนช์ฟรายมันตกลงพื้นแล้วอ่ะแล้วเธอยังจะเก็บมากินอีกอย่างนั้นหรออีกอย่างนึงนะเธอใช้มือที่ไม่ได้ล้างมือมาจับของกินกินเข้าปากแบบนั้นหรอมันสกปรกนะเจด้า แล้วเธอมายุ่งเรื่องอะไรของฉันล่ะเชอรี่จะไปไหนก็ไปเลยเฮ้ยไปดีกว่าอ้าวนี่เจด้ากินข้าวเสร็จแล้วทำไมถึงไม่เอาจานชามไปเก็บล่ะโถเอ้ยเอาทิ้งไว้แบบนี้ได้ยังไงมันสกปรกนะหน่อยเชอรี่อ่ะดันมันรู้ความลับของฉันซะได้นะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเหล่าเพื่อนๆนี่นะฉันว่าฉันรีบเดินหนีดีกว่า ยอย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 เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่าฉันเห็นเจด้าเดินผ่านไปตะกี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อเจด้านะเจด้ากินข้าวเสร็จเนี่ยแทนที่จะเก็บให้เรียบร้อยก็ดันไม่เก็บอีกอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาไปเก็บแทนให้ละกันชเวบชเวบชเวบดอกบอนดอกบอนนี่นีออนจ้าวันนี้ฉันมีคุกกี้ด้วยนะกินกันไหมเอออะไรอ่ะเชอรี่คุกกี้งั้นเหรอเฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะขอชิ้นหนึ่งดิได้จ้ะได้จ้ะนีออนอันนี้นะ จะกินแล้วนะโอ้ทำตกอ่ะนี่นีออนชิ้นนั้นน่ะมันตกแล้วนะอย่ากินนะฉันว่าเอาไปทิ้งดีกว่านี่เดี๋ยวฉันทิ้งให้อ๋อฉันขอโทษนะเชอรี่ที่ทำของกินของเธอตกอ่ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะนีออนนี่ชิ้นใหม่ก็มีนะยังมีอีกเยอะเลยในกระปุกนะของที่ตกแล้วเนี่ยมันสกปรกนะอย่ากินนะฉันเป็นห่วงขอบคุณนะเชอรี่ที่เป็นห่วงฉันน่ะมามากินคุกกี้กันเอาล่ะนักเรียนจ้าวันนี้คาบสุดท้ายก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้การบ้านไปทำด้วยนะอย่าลืมทำให้เรียบร้อยล่ะโอเคค่ะคุณครูยาฮูเลิกเรียนแล้วเฮ้ยในที่สุดก็เลิกเรียนสักทีนึงนะแล้วฉันจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยวเก็บของแล้วกันรีบกลับบ้านดีกว่าใครจะอยู่ก็อยู่แหละฉันไม่อยากอยู่แล้วเดี๋ยวนีออนเนี่ยเหม็นปากฉันกับกลิ่นตัวฉันอีกเจด้าเขาเป็นอะไรของเขานะดูเงียบๆนะเนี่ยวันนี้แถมยังรีบกลับบ้านก่อนอีกอะไม่เห็นสนใจฉันเลยปกติเนี่ยต้องมาคุยกับฉันก่อนกลับนะเอาไงดีเฮ้ยหรือว่านะฉันน่าจะแอบตามเจด้าไปที่บ้านดีเดี๋ยวไปหาเจด้าที่บ้านแล้วก็เซอร์ไพรส์ดีกว่าบอกเลยนะทำแบบนี้รับรองหายงอนแน่นอน <laughs>